สวัสดีค่ะ ติ๋มใหญ่พามาเบิงบรรยากาศหว่านข้าวนาปรังเนาะค่ะเนาะโอ้ย นกก็หลายหลาย มาเบิงสิพาเบิง ติ๋มใหญ่พาเลาะ ติ๋มใหญ่พาเซินเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ฮิฮิ ว่านตมดิ เพิ่นสิเอิ้นว่าว่านตมบ่ บรรยากาศดีดีแต่ว่าแดดจักหน่อยหนึงเด้อ แดด นกก็หลาย บรรยากาศดีมากเลย ตาเขาเอิ้นว่าว่านหยังเนี่ยว่านตมบ่ ว่านตมเฮงซี่บ่ ว่านแล้วก็สิคาดอีกติน่ะ อันนี้ว่านแล้วแล้วเลย ฮะให้นี่ก็บ่ทันได้เฮ็ดติแม่นบ่ มาเฮ็ดเองเตี่ย ว่ามันผู้ใด คือดีแท้
มีน้ำ
เฮ็ดจักคนเนี่ย
สองเจ้า
นาแปลงนี่เฮ็ดนำกันบ่
ว่าไปเอานั้น
โอ้ยของไผของมันอยู่ ปลานกคือหลายแท้ เดี๋ยวย่างไปทางเพิ่นไถก่อน โอ้ คาดแล้วก็หว่าน
เขาขาดงานแหละ
เฮ็ดโดนบ่เฮ็ดโดนไปเนี่ยนะตรงเนี่ย เฮ็ดจักปีละ
สองมือนี่ล่ะ
เจ้
ผู้วันกับวันไปผู้เฮ็ดข้างมันเฮ็ดไปนะ
เช่าหรือแบ่งกัน
ก็ได้เข้าแล้ว
เพิ่นให้เฮ็ดเตี่ย
น้าบอกนี้
ฮะ
น้าบอกนี้
นั่นล่ะ
บ่ได้เข้า น้ามันเอง บอกว่าวันของพ่อว่า
โอ้หว่านให้มันบ่
ว่าน
โอ้
ว่านบ่เป็นหรอก
จั่งใดสิรู้จักว่าหนาว่าบาง
เขาต้องเม็ดมันนี่แหล้ว
โอ้ข้อยเงิดเงิดเนี่ย
ต้องเม็ดมันน่ะ
หว่านข้าวนี่เงิดเป็นไห้
ถอยหลังไปที่เขาเห็นเลย
สิเห็นโอ้ ต้องถอยหลังไปเป็นนาเป็นนา
เออ
โอ้
เขาเป็นที่กับห้างที่เรา
โอ้ต้องแฮงซี่
ถอยหลัง
ต้องถอยหลังโอ้
เห็นหมดเลยเนาะ
มันอีพอดีเลยเตี่ย
เขา
เออ
วันไปแล้ว
เออ บรรยากาศดีขนาด นกกระไร